ว้าย
อะไร อะไร
โอ้
ไหนจะ
เอาปิดพุงสิจ้าปิดพุง
ก็หอมดีนะว่าค่ะมันเป็นแบบ
สีม่วงสีทอง
หมดขวด
อืม ว้าวสวยไหม เรามีพายุหมุนอยู่ในขวด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่กับเฌอแตมนะจะมาทำขวด ขวด
ขวด
ขวดหรรษาละกันยังไม่รู้ว่า
ขวด หันษาคืออะไรหันษา
สนุกสนานไงยังไม่รู้ว่าจะหรรษาหรือเปล่านะคะแต่แม่โอ๊ยเจ้าแตมตกใจ นี่อะไรเล่า
นี่
ดูแอบบีบแต่ไม่เอา คือก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงเดี๋ยวเราทำเสร็จเราตั้งชื่อขวดกันอีกทีดีกว่าเนอะก็อันนี้แม่ไปเห็นเขาทำมานะคะไปเห็นใน ไอ จี ของเมืองนอกก็เลยอยากทำแล้วก็ชวนเฌอแตมมาทำด้วย
นี่
อุปกรณ์นะมีอะไรมีขวด
อวกาศ นี่ อันนี้
กาวกากเพชรสีม่วงนะคะ
กากับแพ้สีม่วงฉันตื่นเต้นด้วยนี้มันจะเป็นเพชรหรือเป็นอะไรกาวอะไรอย่างนี้
ตื่นเต้นเหรอ
ใช่ตื่นเต้นอันนี้
แล้วก็แม่มีอันนี้กากเพชรสีม่วง กากเพชรสีม่วงและสีทองนะคะ
กับเพชรสีม่วงมันเยอะแต่กับเพชรสีทำหนึ่งอัน
อ่าใช่กากเพชรสีม่วงแม่มีเยอะกากเพชรสีทองหนึ่งอันนะคะ สีสีม่วงนะคะแล้วก็น้ำง่ายมากเลยที่แม่เห็นแต่เราก็ยังไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะเริ่มนะคะด้วยความที่ง่ายมากแม่จะให้เฌอแตมทำเฌอแตมเทน้ำลงไปครึ่งขวดค่ะ เทไปครึ่งขวด อ่าจากนั้นนะคะใส่กาวกากเพชรนะก็เป็นสีเดียวกับกากเพชรที่เราจะทำ
ใช่ได้ใช่ได้ค่ะจะทำเอง
อ่ะบีบลงไปค่ะ
เปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็ได้เหรอ
บีบไปก่อนแม่ก็ยังไม่รู้แม่ไม่เคยทำนะเนี้ย ว้าวอ่ะยื่นไปพี่ๆดู บีบอีกบีบไปอีก อุ้ยบีบไปอีกบีบไปอีก ยกขึ้นไปหน่อย บีบไปอีกโอ้
เดี๋ยว
อ่าพอได้อีกนะแม่บีบอีก
พอ
ว้าย
อะไร อะไร
จุจุกมันหล่นลงไปกาวหมดขวดเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจุกขึ้นมาก่อนนะแม่บีบแรงไปอะ
ต้องปิดทางนี้หน่อยใช่
เอาปิดพุงสิจ้าปิดพุงจุกมันหลุดแต่ปิดพุงลูกอุ้ย คนค่ะอาจจะตามคนเลยลูกคนให้กาวมันแตก
ใช่
ตีเลยคนเลยแล้วก็ใส่สีนะคะสีม่วงลงไป
ปึ๊บตึ้ง
โอ้ ดูจะเยอะไปอีกแล้วอะอุ้ยตายแล้วเยอะมากทำไงดีอะลูก
ไม่เป็นไรเราจะทำ
ในจอจะดูเข้มนะคะแต่ที่แม่ก็ยังดูเป็นสีม่วงนะ
ห้ามกินนะคะเพราะเราแค่ทำเล่นๆแต่มันเหม็นนะใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแม่จะแก้นิดนึงนะคะแม่จะเอาน้ำสีเข้มๆออกไปหน่อยเติมน้ำเปล่าลงไปมันจะได้เข้มน้อยลงนะอ่า อืม
นี่
อืม เดี๋ยวสิแม่แม่แก้ก่อนนะอ่ะเติมน้ำลงไปอ่ะคนเดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำหน่อย
ไม่เราจะเอา ก็หอมดีนะว่าค่ะมันเป็นแบบ ห้ามกินนะคะเพราะว่าอันนี้ละมันเหมือนมันเหมือนน้ำแบบ เบอร์รี่แต่เราห้ามกินเพราะมันมีพิษ
แม่รู้แล้วแม่เติมกาวลงไปอีกใช้กาวนี้เติมเลยแม่อยากให้น้ำหนืดๆหน่อยเติมกาวนี้นะคะ อ่าอ่ะเฌอแตมคนคน น่าจะน่าจะดีนะเติมกาวเอ้า <laughs> คนเลยลูกคนให้น้ำกับกาวเข้ากันนะคะ ยื่นให้พี่ๆดู
เชื่อว่าอันนี้มันจะน่ารักดีนะ
ในขอดูนี่โอ้นั่นนี่ต่อไปนะคะก็จะใส่กากเพชรลงไปนะคะ
เป็นม่วง
เทลงไปหมดขวดเลย
เทลงไปหมดขวด
เดี๋ยวแม่จะใส่กากเพชรหมดนี้เลยนะคะทั้งสีม่วงสีทอง
หมดขวด
อืม อ่ะใส่ไป
หมดขวดแบบนี้ใช่ไหมอะ
ใช่ค่ะถูกใส่ไปอีก
ก็หมดขวดแล้วไง
อีก
หมดขวดแบบนั้นใช่ไหม
ถูกอ่ะอีก สนุกไหม ใส่สีทองลงไปด้วย
หรือ
อันนี้ที่แม่ทำนี่ก็เปลี่ยนสูตรจากที่แม่ดูมาแล้วนะคะของเขาไม่ได้ใส่กาวแต่แม่ใส่กาวลงไปนะน้องๆถ้าไม่มีกาวกากเพชรแม่ว่าใช้ได้นะก็คือใส่กาวใส่ลงไปแล้วก็ใส่กากเพชรลงไปน่าจะเหมือนเหมือนกันนะคะตูมอ่าคนเลยลูก คนค่ะคน สวยไหม
สวย
โอ้สวยไหม เราใส่สีม่วงให้หมดเลยดีกว่านะอาชาตามเขาอุ้ยสวยอ่ะ เดี๋ยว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 ให้พี่พี่ดูสวยไหม สวยไหม อีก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  เดี๋ยวแม่จะเติมกาวไปอีกนะคะรู้สึกว่าใส่กาวเยอะแล้วแบบว่ามันจะดูปั่นป่วนดีข้างในอ่ะ คนเลยลูกคนไปเดี๋ยวแม่ใส่กาว ต่อไปนะคะใส่น้ำให้เต็มขวด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึง อืมคนเลยนี่เฌอแตมกำลังเป็นแม่มดปรุงยาป่ะเอาแอปเปิลมาชุบ ให้สโนไวท์กินแม่เป็นสโนไวท์หรือให้แม่เป็นแม่มดหรือให้แม่เป็นแม่ช้าง
เช้า
เสร็จแล้วอ่ะมาเราจะปิดขวด
ด้วยแล้วขอเชิญ
ปิดนะคะ อ่าเสร็จแล้วดูนะคะว้าวสวยไหม เรามีพายุหมุนอยู่ในขวดอืม ขวดพายุหมุนดีกว่า อ่าเฌอแตมนี่ นี่เห็นไหมคะพอเราเขย่าเขย่าพอเราหยุดเขย่านะข้างในก็ยังปั่นป่วนอยู่เลย
ใช่
อันนี้เพราะว่าเราใส่กาวมีกาวนะคะมันก็จะเหวี่ยงเหวี่ยงให้ข้างในยังคลุกคลักคลุกคลักอยู่นะก็ทำเล่นสนุกสนุกนะเดี๋ยวแม่ก็ให้เฌอแตมเล่นนะคะ
ตอนเช้า
อะไรนะ
ตอนนอนมันก็ยังคลุกคลุกตอนเช้าก็ยังคลุกคลุก
จนเรานอนก็ยังคลุกคลักคลุกคลักอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วก็เอ๊ะทำไมขลุกขลักเยอะเกิน
นี่ ขวดกาแล็กซี่แล้วกันเนอะสรุปแล้วเป็นขวดกาแล็กซี่ เรียบร้อยนะคะ ก็เอามาทำเล่นสนุกสนุกทำง่ายมากเลยนี่แม่ก็ให้เฌอแตมเทเทผสมผสมนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ
ไปเห็นคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ
แล้วยืม
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ